สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง Sport Day นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคย หลังจบชิงแชมป์เอเชีย สถานีต่อไปของสาวไทย ก็คือลุ้นคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีส กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน ซึ่งสาวไทยอยู่ในกลุ่ม C รวมสายกับโปแลนด์เจ้าภาพ สหรัฐอเมริกา อิตาลี โคลอมเบีย เยอรมัน เกาหลีใต้ และสโลวีเนียสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะคะ ในวันที่ สิบหก กันยายน ทีมชาติไทยจะพบกับเยอรมันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ทีมชาติไทยจะพบกับสหรัฐอเมริกาในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเก้า กันยายน ทีมชาติไทยพบกับอิตาลีในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบ กันยายน ทีมชาติไทยพบกับเจ้าภาพโปแลนด์ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ทีมชาติไทยพบกับสโลวีเนียในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ทีมชาติไทยจะพบกับโคลอมเบียในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งทุกนัดที่มีสาวไทยลงสนามนะคะ ช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม จะถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันค่ะ โดยรายชื่อของทีมชาติไทยที่จะไปสู้ศึกในครั้งนี้ ประกอบไปด้วย ตำแหน่งเซตเตอร์ นุสราต้อมคำ พรพันธ์เกิดปราด สิริมามนกิจ ซึ่งเจเจนุสราเองก็กลับมาช่วยทีมชาติอีกครั้งนะคะ ต่อมาตำแหน่งตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง ตำแหน่งบอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ วิมลรัตนพันธ์ หัตถยาบำรุงสุข ตำแหน่งหัวเสา ชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ วิภาวีสีทอง ศศิภาพรจันทวิสูตร และตำแหน่งบีหลังนะคะ ธนัชชาสุขสด พิมพิชยากกรำ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบเงื่อนไขของการคว้าตั๋วไปโอลิมปิกในครั้งนี้ ซึ่งแอดก็เคยเล่าไว้นานมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้ง เนื่องจากมีหลายๆคนถามเข้ามาเยอะพอสมควร หากใครยังจำเงื่อนไขเก่าที่มีการคัดเลือกตัวแทนทวีปได้ ทาง เอฟ ไอ วี บี ได้ยกเลิกการแข่งขันระบบรอบคัดเลือกของทวีปออกไปแล้วนะคะ แต่จะเปลี่ยนมาใช้ระบบนำทีมที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุด ห้า ทีม ที่ยังไม่ได้โควต้าโอลิมปิกจากรอบคัดเลือกที่จะถึงนี้ ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายทันที โดยแต่ละทวีปจะต้องมีทีมที่ได้เล่นรอบสุดท้ายที่ปารีสอย่างน้อยหนึ่งชาติ ซึ่งอันดับโลกจะเป็นตัวชี้วัดว่าอีก ห้า ทีมที่จะเข้าไปแข่งขันในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะเป็นทีมใด พูดง่ายๆก็คือในรอบคัดเลือกที่จะแข่งในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีม โดยจะเอาอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองของแต่ละกลุ่มรวมเป็น หก ทีม ได้สิทธิ์คว้าตั๋วไปโอลิมปิกทันที ส่วนที่เหลืออีก ห้า ทีม ที่มีรวมเจ้าภาพฝรั่งเศสที่เขาได้สิทธิ์ไปอยู่แล้วนั้น จะต้องวัดกันที่อันดับโลก ซึ่งเขาจะให้สิทธิทวีปที่ยังไม่มีตัวแทนติดหนึ่งในหกนี้ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะอย่างน้อยในแต่ละทวีปจะต้องมีทวีปละหนึ่งชาติได้เข้าร่วมการแข่งขัน หากทีมชาติไทยของเราไม่ติดหนึ่งในหกทีม เราจะต้องมาวัดกันที่ ห้า ทีมที่อันดับโลกดีที่สุด แต่แน่นอนค่ะว่าไทยอยู่ทวีปเอเชีย ซึ่งทวีปเอเชียของเราก็จะมีทีมที่เป็นขาประจำอย่างจีนและญี่ปุ่นอยู่แล้ว เราไม่ต้องพูดถึงข้อนี้เลยค่ะ สิทธิ์นี้จะไม่เกิดขึ้นที่ทวีปเอเชียแน่นอน ซึ่งจากการคาดการณ์แล้ว คาดว่าทีมที่มาจากทวีปแอฟริกา อาจจะไม่ผ่านในการแข่งขันรอบคัดเลือกครั้งนี้ และพอไปดูที่อันดับโลกก็ยังไม่ดีพอที่จะสู้ทีมอื่นๆได้ ดังนั้นเกณฑ์การคัดเลือกนี้ หากทีมในทวีปใดที่ยังไม่ผ่านการคัดเลือก ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือก หรือจากการคัดเอาทีมที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุด จะให้ทีมในทวีปนั้นที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุดผ่านเข้ารอบหนึ่งทีม นั่นหมายความว่าโควต้าอันดับโลกที่ดีที่สุดก็จะเหลือเพียงแค่สี่ทีมเท่านั้น เพราะทีมจากทวีปแอฟริกาจะเอาไปแล้วหนึ่งทีม ทีนี้ก็เป็นงานยากสำหรับสาวไทยเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ผ่านในรอบคัดเลือก เราต้องทำอันดับโลกให้ติดหนึ่งในสิบถึงจะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลก มี สองร้อยสิบจุดเก้าสี่ คะแนน และยังห่างจากอันดับที่ สิบ อย่างโดมินิกันถึง เจ็ดสิบห้า คะแนน โดยเรายังเหลือรายการที่จะเก็บคะแนนได้ หลักๆก็จะเป็นรายการรอบคัดเลือกที่จะถึงนี้ และรายการ วี เอ็น แอล ในปีหน้า ซึ่งก็ต้องพยายามเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ถ้าเราผ่านตั้งแต่รอบคัดเลือกนี้ เราก็ไม่ต้องไปลุ้นคะแนนอันดับโลกเลยค่ะ แม้ว่ามันจะยากมากๆ แต่ใช่ว่าทุกอย่างจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ และยิ่งได้เจเจนุสรากลับมาช่วยทีมแล้ว กำลังใจน้องๆในทีมก็มาเต็มเปี่ยมค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ แม้ว่าโอกาสจะน้อย แต่มันก็ยังมีโอกาส เมื่อนักกีฬาของเราไม่หมดหวัง หมดพลัง เราในฐานะกองเชียร์ ก็ยิ่งต้องส่งกำลังใจให้พวกเธอกันนะคะ ให้องค์ลงกันทุกคนค่ะค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลที่แอดได้นำมาฝากกัน ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe หรือสนับสนุนแอดด้วยการกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และหากคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ